สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่ว่าเราใช้กิ่งตอนฝรั่งที่ เป็นฝรั่งทั่วไปหรือว่าฝรั่งทนไส้เดือนฝอยรากปมที่เรา ตอนกิ่งลงมาแล้ว เราจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ เสียบยอด หรือว่าเสียบข้างได้หรือไม่ครับ ผมจะมาอธิบายอย่างนี้ครับว่า มันมีประโยชน์แล้วก็ใช้ได้หรือไม่ สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่า มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าในคลิปของการเสียบข้างหรือว่าเสียบยอดนั้นผมจะใช้เฉพาะในต้นตอที่ปลูกลงดินแล้วแต่ว่าถ้าเป็นต้นตอที่ เป็นกิ่งตอนที่อยู่ในถุงดำนั้น จะใช้อีกวิธีการหนึ่งครับซึ่งผมเคยทำแต่ว่ามันไม่ทันใจผมก็เลยไม่ทำแล้วทุกวันนี้แต่ท่านใดที่เป็นมือใหม่แล้วอยากลองวิชาผมจะคุยให้ฟังในคลิปนี้ครับ ครับเรื่องแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือในเรื่องของการเลือกต้นตอที่เป็นกิ่งตอนว่าเราจะเลือกต้นตอที่เป็นกิ่งตอนขนาดไหนในการใช้งานที่จะเสียบยอดหรือว่าเสียบข้าง เอาในเรื่องของการเสียบยอดก่อนครับในเรื่องของการเสียบยอดนั้นเราจะต้องรู้ว่า ต้นตอของฝรั่งที่เราตอนกิ่งมานั้น เป็นต้นตอที่ระบบรากยังไม่มากครับดังนั้นหากท่านใดที่จะทำการเสียบยอดท่านก็ต้องขยายระบบรากก่อนก็คือเปลี่ยนถุงนี้นะครับเปลี่ยนถุงเหล่านี้ครับ เป็นกระถางดำหรือว่าเปลี่ยนถุงให้ใหญ่ขึ้นพอที่รากเขาจะหาอาหารได้มากขึ้นครับเพราะว่ากิ่งตอนนั้นมีรากน้อยเวลาที่เรานำยอดพันธุ์ดีไปเสียบนั้นก็จะมีโอกาสติดน้อยเช่นกันเพราะว่าถ้ารากหาอาหารได้น้อยโอกาสที่แผลจะสนิทกันเร็วนั้นก็น้อยลงเช่นกันดังนั้นในการเลือกกิ่งตอนที่เราจะนำมาเสียบยอดเราก็จะต้องเลือกกิ่งตอนที่มีขนาดใหญ่พอสมควรครับขนาดใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าใหญ่มากนะครับประมาณเท่านิ้วโป้งประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็ได้แต่ว่าในการเสียบยอด ไม่ใช่ว่าท่านจะเอายอดมาเสียบเลยนะครับเอามาตัดแล้วแบบนี้จะเอาเสียบเลยถ้าเสียบแบบนี้โอกาสติดก็มีแต่มันจะติดน้อย ดังนั้น วิธีง่ายๆก็คือให้ท่านขยายถุงให้ใหญ่ขึ้นแล้วรอเวลาที่ยอดของเขานั้น จะแตกใหม่ครับอย่างเช่นต้นนี้ครับถ้าผมจะใช้วิธีการเสียบยอดผมจะเลี้ยงพวกนี้เลี้ยงกิ่งแขนงที่เกิดขึ้นมาใหม่แบบนี้ให้โตพอที่จะเสียบยอดได้นะครับผมถึงจะนำต้นนี้ไปใช้ในการเสียบยอดนะครับสมมุติว่ากิ่งแขนงกิ่งนี้มีความโตพอประมาณแล้วผมก็จะใช้กิ่งนี้ในการที่จะเสียบยอดเพราะว่าระบบรากด้านล่างเนี่ย ถ้าเราขยายถุงแล้วก็จะทำให้รากนั้นมีเยอะขึ้นเวลาที่เราเสียบยอดด้านบนครับยอดพวกนี้ก็จะมีอาหารเพิ่มมากขึ้นทำให้อัตราการติดนั้นมีมากขึ้น วิธีการนี้ท่านใดที่จะทำฝรั่งแฟนซีเหมาะที่จะทำนะครับ ทั้งใช้วิธีการเสียบยอดแล้วก็เสียบข้าง ซึ่งการเสียบยอดก็ทำอย่างที่ผมว่าก็คือ ขยายระบบรากแล้วเลี้ยงกิ่งแขนง กิ่งหลักหรือว่ากิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยให้โตพอที่เราจะเสียบยอดพันธุ์ดีได้ ค่อยนำมาเสียบครับ ในการเลี้ยงรากของกิ่งตอนฝรั่งนั้น ข้อควรระวังก็คือ อย่าให้รากของกิ่งตอนฝรั่งนั้น ขดอยู่ในถุงมากเกินไป หรือว่าขดอยู่ในกระถางนานเกินไป ซึ่งการเลี้ยงยอดเลี้ยงกิ่งพวกนี้ ไม่ควรจะเกิน 4 เดือนครับ เพราะว่าถ้า 4 เดือนปั๊บเนี่ย ระบบรากอาจจะขดอยู่ในกระถาง หรืออยู่ในถุงที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเนี่ย อาจจะเริ่มขดแล้ว เวลาที่รากเขาขดแล้ว อัตราการหาอาหารนั้นก็จะลดลงครับ ดังนั้นเวลาที่เราเลี้ยงยอดนะครับ ก็เลี้ยงยอดได้ประมาณ 3 เดือน เดือนที่ 4 ก็น่าจะสามารถที่จะเสียบยอดได้แล้ว สำหรับกิ่งตอนฝรั่ง ที่เราจะใช้เป็นต้นตอในการเสียบยอดครับ ต่อมาวิธีการเสียบข้าง ในการเสียบข้างนั้นครับ เราจะใช้กิ่งตอนขนาดไหน ถ้าเป็นกิ่งขนาดนี้นะครับ เท่านิ้วโป้งนิ้วชี้ของผมเนี่ย ขนาดนี้สามารถที่จะใช้เสียบข้างได้ แต่ว่าถ้าเป็นขนาดเล็กแบบนี้ไม่สามารถที่จะเสียบข้างได้ หรือถ้าเสียบได้อัตราการติดก็จะน้อยกว่ากิ่งใหญ่ทำไมผมถึงบอกว่าน้อยกว่ากิ่งใหญ่ เพราะว่าเวลาที่เราปาดแผลด้านข้างตรงนี้ครับ ปาดแผลด้านข้างตรงนี้ เนี่ย ถ้าเราปาดแผลด้านข้างลงครับ แผลถ้ากิ่งตอนที่มีขนาดใหญ่ประมาณนี้ แผลของเขาก็จะอยู่ภายใน เนี่ยแผลของเขาก็จะอยู่ในระดับของลำต้นนะครับ พื้นที่ด้านหน้าของลำต้นแถวนี้ครับ เขาจะไม่ล้นออกมานะครับ ซึ่งเวลาที่เรา ใช้กิ่งพันธุ์ดีมาใช้ในการเสียบข้างแบบนี้ ก็จะทำให้เนื้อเยื่อของเขานั้นมีพื้นที่ในการติดกันเพิ่มมากขึ้นทำให้เพิ่มอัตราการติดได้มากขึ้นเช่นกัน ต่อมาถ้าเป็นกิ่งเล็กแบบนี้นะครับ เวลาที่เราปาดแผลเนี่ย แผลเขาก็จะ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นหน้าแผลทั้งหมดเลย เวลาที่เรายอดพันธุ์ดีมาเสียบครับ ถ้ายอดพันธุ์ดี มีขนาดใหญ่ อันนี้โอกาสติดน้อยมากครับ แต่ว่าถ้ายอดพันธุ์ดีพอดีกับแผล โอกาสติดก็มี แต่ด้วยต้นของเขาที่มีขนาดเล็ก จึงทำให้ระบบรากที่นำอาหารมาเลี้ยงนั้น อาจจะมีน้อย แล้วก็ ทำให้เวลาที่แผลสมานกันนั้น ช้าลงครับ จึงทำให้มีโอกาสติดน้อยลงเช่นกัน อันนี้สำหรับ กิ่งตอนที่มีขนาดเล็กนะครับ ที่ใช้ในการเสียบข้างเนี่ยไม่เหมาะ แต่ว่าถ้าเป็นกิ่งขนาดนี้กิ่งเท่านิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยสามารถที่จะเสียบข้างได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในรูปแบบของการเสียบยอดหรือว่าการเสียบข้าง ระบบรากเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะรากหาอาหาร ถ้าหาอาหารได้ดี การสมานแผลก็จะดีตามไปด้วยครับ ซึ่งท่านใดที่ใช้กิ่งตอนในการเสียบข้างไว้แบบนี้ครับ ถ้าเราเสียบข้างตรงจุดนี้ ด้านบนไม่ต้องตัดออกนะครับ ปล่อยกิ่งหรือปล่อยกิ่งแขนงด้านบนนั้น เก็บไว้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดออก เราจะตัดด้านบนออกก็ต่อเมื่อ ยอดพันธุ์ดีที่เรานำมาเสียบข้างตรงนี้ ติดแล้วนะครับ แล้วก็มีการแตกตาออกมาแล้ว เราถึงจะเริ่มควั่นกิ่ง แล้วก็ ถ้ามั่นใจได้แล้วว่าเขาติดแน่นอนมีอัตราการแตกยอดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยได้ประมาณสัก 1-2 คู่ใบเนี่ยเราค่อยตัดด้านบนออกครับ เวลาที่เราเสียบข้าง แต่ถ้าเราเสียบยอดไม่ต้องตัดนะครับ เวลาที่เราเสียบยอดนั้น ถ้ามีกิ่งแขนงเยอะๆแบบนี้ เราจะเสียบสัก2ยอด เราก็เลี้ยงสัก2กิ่งไว้แค่นี้ กิ่งด้านล่าง พวกนี้ เราก็เด็ดออกนะครับ ตั้งแต่ที่เราเริ่มเลี้ยง เพราะว่าถ้ามีกิ่งเยอะ กิ่งแขนงพวกนี้ก็จะแย่งอาหารกิ่งที่เราจะนำมาเสียบยอดทำให้โตช้าครับพวกนี้ ครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นในการใช้กิ่งตอนที่จะใช้ในการเสียบยอดหรือว่าเสียบข้างนะครับ ต่อมา อีกวิธีการหนึ่งที่เกษตรกรบางส่วนใช้กันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่บางส่วนที่ใช้กันก็คือ การติดตา การติดตานั้นเราจะใช้กิ่งตอนก็ได้ครับ หรือว่าติดตาบนต้นฝรั่งก็ได้ ซึ่งการติดตาบนต้นฝรั่งนั้นผมทำคลิปไว้แล้ว แต่การติดตาบนกิ่งตอนครับ หลักการก็เหมือนเดิมครับ ก็คือระบบรากต้องดี ถ้าถุงขนาดนี้ท่านก็ไปขยายระบบรากก่อนครับ ให้ระบบรากสมบูรณ์สักประมาณ 2-3 เดือน ท่านค่อยมาติดตา ในการติดตานั้น ถ้าใช้กิ่งขนาดนี้ จะติดดี กิ่งเล็กแบบนี้ก็ติดง่าย กิ่งเล็กแบบนี้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าอัตราการติดจะน้อยกว่ากิ่งที่โตแบบนี้ครับ เพราะว่าในการติดตานั้นเนื้อเยื่อที่เป็นในส่วนของแคมเบียม พวกนี้นะครับ เวลาที่เราปาดแผลเนี่ยเนื้อเยื่อที่เป็นน้ำเมือก เหนียวเหนียวหรือว่าหนึบๆพวกนี้เขาเรียกว่าแคมเบียมนะครับ แล้วเราก็จะลอกเปลือกฝรั่งออก เอาเฉพาะตามาติดครับ พอจะนึกภาพออกนะครับในการติดตาฝรั่ง ดังนั้นในการติดตาฝรั่งถ้ากิ่งตอนประมาณเท่านิ้วชี้หรือนิ้วโป้งประมาณนี้ สามารถที่จะใช้ในการติดตาได้นะครับ ในการติดตาก็เช่นเคยนะครับ ถ้าเราติดตาตรงนี้ไม่ต้องตัดด้านบนออกนะครับ เราจะตัดออกก็ต่อเมื่อตานี้ เริ่มแตกได้ประมาณสัก 1-2 คู่ใบแล้ว ค่อยตัดออกครับ เพราะว่าถ้าเราตัดออกนั้น กิ่งใบด้านบนนั้นจะใช้ในการสังเคราะห์แสงก็ไม่มี การที่จะสังเคราะห์แสงเพื่อให้ต้นเจริญเติบโตนั้นก็ไม่มี ถ้ามีเฉพาะระบบรากก็จะทำให้การหาอาหารนั้นทำได้น้อยลง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเสียบข้างหรือว่าติดตาแล้วเรา ตัดกิ่งเหนือแผลขึ้นไปนะครับ ถ้าสมมติว่าเสียบข้างติดตาตรงนี้ ถ้าเราตัดกิ่งด้านบนออกนะครับ ตัดเหนือแผลด้านบนออก เราจะไม่มีใบที่ใช้ในการสังเคราะห์แสง ดังนั้นโอกาสที่กิ่งตอนพวกนี้จะตายก็มีสูงครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดในเรื่องของ การ เสียบยอดติดตาเสียบข้างในกิ่งตอนที่เราชำไว้แล้วนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าระบบรากเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ท่านต้องขยายระบบรากก่อนครับ ท่านจะใช้ขยายในกระถางหรือว่าท่านจะใช้ในถุงดำก็แล้วแต่วิธีการของท่าน แต่เลี้ยงต้นเลี้ยงรากให้สมบูรณ์ก่อนใช้ทุกวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียบยอดเสียบข้างหรือว่าติดตา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ